สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับเดี๋ยวมารายการโดยไอโจชนะเพื่อเก่าละมื้อนี้ก็มากินข้าวแลงนำกันครับมีสมาชิกมาเพิ่มใหม่ครับเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับเพิ่นทำงานไกลครับลูกไส้นี่ครับลูกไส้ลุงนั่นกับไอยุ้ยเนาะ ชื่อไอ้น้องตองครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับน้องตองครับเพิ่นไปเฮ็ดงานมาทางไกลห้องก็กลับมาสิมาอยู่บ้านครับมาเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่ล่ะน้องส้ม
เจ๊สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะครับยายสิน กินแซบครับแนะนำเมนูรายการครับ
เนี่ยลูก
นี่ครับ
ลาบไก่
ไหนนี่ครับลาบไก่ครับผมไก่โจ้นครับ ได้ไก่โจ้นมาก
แล้วก็ต้มไก่
ต้มไก่ครับผมนี่ก็ต้มไก่ฝีมือยุ่ยครับเป็นเฮ็ดกับลุงนั่นครับ
ลูกน้องใหม่
แล้วก็มีซุปหน่อไม้ครับไอ้ฝีมือยุ่ยครับ
แล้วก็มีผักนิดหน่อย
ครับโอ้ผักนิดหน่อยว่าซั่นมีหยังแหน่ผักนิดหน่อยมีหยังแหน่เนาะ
ฟังยังลูก
โอเคครับก็
มา
มาครับกินข้าวนำกันครับแล้วก็ผลไม้นิดหน่อยครับ โอเคครับมายายสิน เอิ้นแฟนครับกินข้าวเนี่ย
มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำยายสินกินแซ่บเด้อ
ครับตอนนี้วงใหญ่ขึ้นครับเพิ่มมาอีกหนึ่งคนวงใหญ่ขึ้นครับอาจจะมีการตกกล้องเกิดขึ้นเด้อ บ่ได้บ่ได้เข้ากล้องกับซอยบ่ได้เด้อ
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับเจ๊สมคนโสด
มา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 กินข้าวนำกัน
อยู่ที่เขา
เมื่อจำเด้อกินข้าวเด้อ
ที่แรกว่าสิลาบวันอาทิตย์พอดีมันว่างมื้อนี้ก็เลย
ผมเห็นชื่อแอนมาอยู่แต่ว่าชื่อมันเป็นแฟนผมเลยครับ
ลาบมื้อนี้พอดี
มาเนี่ยคิดว่าอันนี้เนี่ย
ตั้งต้องได้ต้นลูก มันเปื่อยอยู่หรอมีอะไรอย่างมันเปื่อยอยู่ เปื่อยอยู่
ไม่รู้ที่
อยากป้องกัน
มันก็
กินข้าวกินข้าว
ทำไมหน้าบังกล่องเรียกขันหน้าเนี่ยไปไหน
เป็นไงบอกตกกล่องเป็นคนๆไป
เฮ้ยหน้าก็โต
เออ
เอาเขาเต็มๆโหลดช่องนี้หน้าบ่เป็นไรดอกหน้าเอาช่องหน้าคุณละที่ลากันดูช่องนี้ละ
เออนี่คือเจ้า
บอของหลานไม่รู้จักแยกคือแต่ของหลานจะยึดต้องเจ๊สมคนโต
บอกแล้วมันก็อยู่เขาจะบอกก็บอกเจ้ามีไงเกี้ยน
นะครับใบขิงครับใบขิงเขากินครับ ซุปลองใหม่ครับสุดยอดแซ่บดี ทำยังไงโอ้
ให้ลูกน้องใหม่ ไม่มีไงโกโก้ ทำไง
เดี๋ยว
ผักขาดบอกผักขาด
ค่ะ
ผักหลานผักขาด
รักชาติ
ป้า มันคงคือตักไอ้มันโคหาหมด
แม่ต้องกินทุกผักเบิ่ง
กินยาเมื่อ
อ๋อ
อันนี้ผิดว่า
ถึงไม่เลย
น่ากินอะไร ห่วยเลย
ลูกโดดไปแล้วเนาะ
เออก็เห็นหลับตรงนี้ก็อยู่เหมือนไม่ไร
กินอยากเอง
พ่อมือมือค่ะเอาเลยก็ขอย่างไปของเรา
มันมีหน้าก็บอกแล้วเหรอพ่อไปเนาะ
เอามา
แล้วน่ะ
ตรงไหนก็
พอไม่ได้ดูพอยากเนี่ย
ก็ต่างกันซื้อก็จะเรียน
แม่
ผมได้อยู่ มาเด็ดใจเบิดมือ
ไก่โปนเดียวบอกให้ไว้มือ
ไปเดี๋ยวให้มือ
พ่อพูด
ตั้งรถขึ้น
เดี๋ยวเวลา
มามา
อันคือ อันบอกสองตัวแม่มันถือมันกินไปนั่นแม่อยู่
บอกนะบริษัทให้เนาะ เดี๋ยวมันก็มาดอกมันยังดอก
เอาเข้ามา
เนี่ย
บ่เอามาขอไปนั่งเดียวมันสิมา
เอา
มันไปกินใส่เด่น
ก็ได้กินเลี้ยงไข่ล่ะ
โอ้มันไปกินอยู่บุญเงี้ยเพิ่นบุญเงี้ยใหญ่บุญ
โตอยู่ในบ้าน
เออ
เป็นว่าจะเงี้ยแบบไม่เป็นละ
เอาที่แรกเพิ่นว่าสิไปหันเนาะขอเพิ่นว่าไปได้บุญ
จบยุคไปแล้ว
ได้หรือแม่ บอกแม่
เอายังกินไปเพิ่นว่า
แต่มันว่าแม่มึงอยู่ในบ้านล่ะจองตัวแม่ไป นั่นแหละว่าเขา
ไปมันนี่ยังไงเนี่ย
แล้วก็ยังไง
ก็บอกแค่นี้
แบบนี้
ที่หลังมันมีเรียนบ่
ฮะ
มีเรียนบ่มันนี่
บ่มีจ้า
ไม่มีธรรมะ
ไปเห็นหยังกูเห็นหยังมือ
เรียนธรรมะ
มันเหนื่อยแล้วบ่ อ๋อ
หนักก็ปวด
ตอนหน้าไปรับเพื่อนนั่งไห้เป็นหยัง มันตีเลย
เป็นอย่างนี้
ไม่ยังพูด
ฮะบอกเบิ่ง เขาสอนอย่างคือไห้หลวงพ่อสอนหยัง
โอ้ถึงไม่ประทับหมดเลย
ไห้มาโรงเรียนเนาะ นั่งไห้หมดเลย
โอ้ถึงไม่ประทับ
สอนอย่างบุ๊บนั่งไห้นี่ไห้บ่คักนี่โอ้ยเลย
ดารา
ไห้เหมือนโรงเรียนนี่พอม .3ก็ไห้
เออ เดี๋ยวพูด ภาพมันจะว่าแบบนี้
พระเพิ่นว่า ดึง
เออ
ชักช่วงใจอย่างเงี้ยพวกนั่งไห้กันอาจารย์ก็ไห้
เอา
เห็นว่าอาจารย์นั่งไห้
เออ
เอาอาจารย์ถ้า
เห็นไหม
คือคิดให้
ไหนแข่งกันมา
ผมก็งงนะผมก็ไปยืนเบิ่ง เพิ่นก็เว้าของเพิ่นไปเพิ่นก็เปิดเพลงนะเพลงมันดึงดูดไปเนาะ
อืม อืม อืม
เออนั่นนะจะบอกอันลุงนั่นเราบอกว่าแม่เขาเป็นกับบัตร
เพลง
บอกแล้ว
เออ
กรีดยางหมดเพิ่นตก ในหลังเลย
กินไม่ได้กินไม่ได้
เขาอีเขาเมื่อยเขาอยาก เห็นไปคนไปช่วย ลูกกับเจ้า
ลูกอยู่ในสวนต้นไม้เราก็กินได้ทั้งในสวนเหมือนตกทั้ง
เพราะว่านั่น
ทางนี้มันก็ตกเลย
เขาอยากพัก
ฮะ
เขาอยากพัก
อ๋อ
อันคือกินแล้วเขาอยากพัก
มันจะ
บ่ไหวบ่ไหวคนบ่ไหว
เขาบ่ไหวมันสู้
มันไหลมันหลายเนาะ
แม่นว่าให้มันหลาย
สู้ไรมันสิตายเจ้าของ
หลายตัว
ย่ำเว้นก็บ่ได้เศร้า
นั่นแล้ว
มันนั่ง
ย่ำเว้นต้องมาเฮ็ดแนวนี้
หลายตัวมันนั่งแล้ว
จ้างเฮ็ดไผสิเฮ็ดแทนเฮ็ดหยังอีก
ไก่เปื่อยดีเหรอ
แล้วไพ่เบียร์ของแม่อัน นี้นั่นมีต่าง
ต้มโดนมันได้ไก่เปื่อยแท้ๆ มันเหมือนเลยเหรอ นี่แหละครับข้อดีของการใส่เตาถ่านครับมันดีตรงนี้แหละครับเขาสามารถเอาถ่านใส่เตาแล้วก็ต้มเนื้อจนเปื่อยเลย
แต่ถ้ากินเตาแก๊สเตาถ่านถูเตาถ่านเมื่อไหร่เตาถ่านแซ่บกว่า
ไม่ กินแล้วบ่ กินแล้วก็พยายามหั่น
นั่นมั้ง
ยังจะคอยกินยา
มันออกอะไร
รสชาติต่างกันนั่นมั้ง
อย่าล้างอาหารบ่
ไม่ใช่เรื่องกันนะเนาะ
ล้างอาหาร
มันไฟธรรมชาติแล้วมันไฟแก๊ส
ตามเวลาล้างอาหาร
เอ้า หมอว่าป้าเป็นจังไง
เป็นเอด
หม อว่าหมอบ่ว่าเป็นหยังเพราะว่าตรวจหัวใจก็ปกติ
บอกไม่
ก็ได้เจาะเลือด
บ่ทันได้เจาะเลือด
ไปตรวจอันนี้คือตรวจแบบสุขภาพธรรมดาได้ตรวจลึกนะ
ใครก็ละ
เจาะเลือดตรวจเลยจังสิรู้ว่าเป็นหยังบ่เป็นหยัง
ใครไปเมฆว่า
ครับลุง
เขาบอกว่าขอละหลายขอกันว่าจะไปซื้อหลัก
น้ำซุปก็แซ่บเด้
ก็ ไปซื้อหลักไก่ไปเมฆ
บอกว่าแม่มึงเอาน้ำกินไปส่งแม่แม่เอาคนเอาไปน้ำแล้วเอาก็ยังส่งบ่ได้ตักให้เลยล่ะเอาไปแล้วเพราะเขาตั้งหากนั่งกินตั้งหากมันเถียง
มันมีข้าวลูก
ก็บอกเพิ่นว่าแต่พวกเจ้าก็อยากกิน อยู่เฮียนนี่พวกเจ้าไปตากเอาเด้อยังกินในเฮียนเขาเฮ็ดแล้ว ก็บอกว่าเขาจะไปคุยกับไปนั้นก็บอกเพิ่นแล้ว แต่ครั้งนึงเนี่ยมาไปกินเฮียนใหญ่เขาเนี่ยกินเฮียนใหญ่เขาเนี่ยอย่างพากันไปกันหมด
หัว
คุณเนี่ยว่า
แม่แต่ลงว่าเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บเลย
แต่คุณเนี่ยมันว่าไปกินน้ำมีแม่นจัง เนาะ
เอาก็จะคิดตัวไอ้สมไปซื้อไปหันนะ ก็จะว่าแม่นสิไปกินหันกันอยู่ก็เห็นไปเอา
นี่คิดไป
พอยายพ่อว่ามันไปแล้วได้กระตาหอเขาไปแล้ว
หลงมีหันบ่
คืออย่างว่า
ไก่ครับมัน
เข้ากับก็มาถือใจเพิ่นโหลด
แซ่บต้มไก่
ใส่นั่นเนาะใส่ใบมอน
เอา
ใบมอนอ๋อใส่กันซ่า
เว้ย ใกล้นางแบบไหนอยู่
เรื่องอย่าขาอยู่
พักเรียก
ฮะ
พักเรียก
เขาเรียกอะไรก็อย่าขาไม่เลย
เอาตีนบาทตีนบาทก็มีบ่แม่นหรอก
เป็นยังไงแล้ว
บาทไส้
ครับเลยแล้ว
ฮะก็มีดีหรอกไส้
ยังไง
อืม
บัดเพิ่นเอากินไปไว้ใจ
เอาคนนั้นว่าเพีย
ก็อยู่นี่แหละเนาะ
พี่ใจหำเพิ่นน่ะ
จังสี่ไหมจังสี่ไหมป้านี่ไหม
เออนั่น
แข็งพอ
แต่ครับปุ๋ย
นี่
ไก่เปื่อยดีๆไหมไก่เปื่อย
เบอร์โทรเมียบวนโทรไปหาเรา 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันก็จะได้กินว่ามันก็จะได้กินได้ไปออกไป
แต่โทรไปเช็คเลยตัวมีเบอร์โทรมีอย่างนี้มั้ง
ผสมแหงมันก็กินได้ผสมแหง
โอ้ยอันตกบ่แห้งบ่มีปัญหาเดี๋ยวมันสิตกแห้ง
นะพวก คุณว่ามันตกแห้ง
บ่แม่นฟ้าเหลี่ยมดอกไอ้
โอ้ยตก
เออแล้วก็เลย
นะ
จะห่างหลายเป็นละ
ทางแบบนี้แหละมัน
เอาเพ่นไหม
2 บาทที่ไหนลูก3 4 บาทอยู่หาที่วัน
เอา
บอก
ซองก็เอาไปแล้ว เอาแล้วที่ไปส่งแม่ก็แม่มันนั่งผู้เดียวอีก
เอา
แม็กเนี่ย
แม่นี่เหรอ
แม่ก็ไปบ้านแล้วบอกกินก็บ่เห็นแล้ว
บักยิงก็เมาแล้วเนาะ
บ่แม่นบอกเองนั่งอยู่ก็บ่หูสองคนบอกตองนั่งกินไปส่งบอกแม่เนี่ยบ้าน
สองคนไม่แยกกันหรอกนะบอกอิงกับบอกตอง โอ้ถ้าเหมือนซุปหน่อไม้ขายพอดีวะ
ซุปหน่อไม้บ่มันต้องใบขิงดอกใบขิงไงน่ะ
เนี่ยใบขิง
นี่นะ
เออใบขิงไงคุย
ผมเบิ่งกินเบิ่งแล้วว่าใบขิงเขาก็งู รสชาติ
ใบขิงใบขิงไงน่ะกับอันซุปอันหน่อไม้มันเข้ากันคือหยังบ่
เข้ากันที่สุด
กินแล้วมันเลย
เนี่ย มันหอมๆเนาะ
เออมันหอม
ถ้าขาดกินแน่ของมันเป็นยาเนาะ
กินรู้
โอ้ยซุมือแขวบ่คือแตะกอนเด้อ
นาเอาดินจี
ไปปวดไหนก็เอาแต่ปวดใน
กินเลย
พอที่หลักกินข้าวแบบใดลูก
นะหายมันต้องเนื้อหายมันหรอกยาก
กินข้าวแบบใด
กินข้าวแบบว่า
ต้องกินขนมอ่ะนะ
ที่เนี่ยทำกินยังก้อนอ่อนมันนุ่ม
ต้องใส่กวากต้องขนมสองห่อใส่กวากอีก
มันจะกินแก้เนาะ น้ำหวาน ขวด5 บาทอีก
ว่าแล้วไปเนี่ย
นี่หมดละ
ถ้ากินจังกินแก่มันก็กินเขาอะไร เลยบอกมันว่ามึงเอาเรื่องกินไปส่งแม่มึงมึงจะเอาจานกับแต่กลับมาเด้อ
ได้ให้เนี้ย
นั่นจะเป็นเนื้อแรงม้วนอะไรบอกว่าเขาตักยังกินเขาไปกินในเงี้ยเลย ยังมาอยู่ บอกนะ
ไปหน่อยไปกินก็ทยอยออกไปจะออกพร้อมกัน
ได้ทุกคน
เป็นข้อเข่งแต่พยากรณ์ว่า เป็นข้อเข่งหัวกระปวด
อันเค็งมันก็ปวด
นั่นแหละ
นี่แหละ ก็บอกไปเอาไก่มาหลานเลยจนว่าอยากไปเอามาหลาน เพิ่นบอกไปเป็นอาทิตย์นี้ก็ไปเอา
มันร้อนเป็นยังหรอก ไก่มันรสโสแล้วเนาะ
แต่ว่ายังกินได้แล้วบอกเพิ่นเอามาตักเอาไปยังว่ามาตักเอา
ตามมือแล้ว
เดี๋ยวว่าใกล้ใกล้ของที่ไว้
ตอนมาก
เดี๋ยว
เราบอกอย่างนี้แต่ผลได้หรือ
เราจะไปเอาอีกอยู่มืออื่น เอาชูมือเลย
แม่ก็พอมันขึ้นในบ้านแม่นบ่ ฮะ
เอา
ไปพุ่นบ่ บ้านโคกบ่
ก็ต้มไก่แซ่บเลยบ่เลย
เห็นบ่
ทุกอย่าง แต่ว่ากระดูกลาย เพราะเนื้อออกมาแล้วมั้ง
มาเล่นมาอยู่
แต่ว่าเครียด ไปบายปวดหัวเลย
ไปไหมตามไปงอนไหม
บ่อนซ้อน
บอกว่าเศร้าเตียวเนาะเดี๋ยวคุยเรื่องอื่น
เรื่องที่เนี่ยอะไรก็มันหัว
ไม่เอาซ้อนเลย
ไปซ้อนบอกทำเนาะ
นี่มันเป็นบ้านเป็นบ่
เลยอะ
หอยบ่ได้อยู่ในบ้าน
ไปแล้ว
ไปโคกหัว
เดือมา
ตอนบ่เห็นอยู่หั่น
ดูกับพวกเขามาตักเอาน้ำดินอะไรโอ้
ที่ไปผู้อื่นเนาะ
เจ้าแบบมันเลยได้แบบมันหมักใจเหี่ยว
แม่
ก็บอกไม่รอที่ไม่
ตัวเข้าไปแล้วหลังกินอย่างเดียวเนาะ ก้มหน้าก้มตากินเนาะ
นี่ก็เหมือนเหนียวเลยค่ะ
เออเหนียวใส่อย่างเดียว
ยุ้ย
บ่สนไผ
โทรหามันก็ติดต่อก็ได้
ปิดเคียง
ฮะ
ตกติดเที่ยงเลย
กันฟ้าขึ้นฟ้าแหล่เนี่ยเพิ่นปิดเคียงหมด
ตะม่วนเพิ่นอยากสิตายเด้อ
ยิ้มแล้ว
เข้าบ้านเข้าไป
ก็บอกแน่ตัวบอกว่าไปหาไก่มาหลายตัวเด้อ ตัวก็ไปหามาเนาะ
กะนี้กันยังไง
จับบ่ได้ ออกจะออกคนละทายผมมือ น้องสมกระถอยครับแล้วเดี๋ยวจอกคนเดียวแล้วตอนนี้
หนูเลยย่า โอ้ยสิ
เดี๋ยวมันบ่
เร็วจะหนานั่นเอา
เนาะ
กินเอาย่า ต้องบ่มีไก่นี่ไม่
อ๋อ
แม่คันเช็ดโดนลาโดแล้วคือมันเมียนผ้าเขา
จ้าโอ้ยจะเพิ่งไป
เป็นแต่งามแต่
จ้าจะหัวบ่ลูก
เป็นจะแพงแท้
เออเอาก็เมียนมันก็กูก็อยู่จากคนนึงเดียว ก็ได้บอกอย่าง
ไปใส่
แล้วหน่อย ไปไหน
กินยากันนะ
เอาเบอร์โทรมีบัวไว้ไปล่ะ
นี่ละนี่ละ
มีบ่ล่ะ
นี่ เอา ไหนถูกันขางนึงเลยห้องเหลือสามคน
ไปจะออกกันไป
ไปออกความแพ้เด้อ
แม่เจ้าแม่บ่แม่ ไปวอนแม่กันนะเจ้าแม่อยู่บ่
แม่น้องอยู่
อย่าเท่านั้น บ่ต้องพอเจ้าหรอกตอนนี้ผมบ่ไหวแล้ว
จบเด้อจบเด้ออันนั้นกับพ่อ
กินให้หมดตอนนั้น เบิ่งเขาเป็นเสียมันว่า
นี่เดี๋ยวมันรวมไม่หมดบางอย่างว่าอย่าง
จริงบ่
จับผมหมาบ่อน พออย่างมันกินนี่ตัวละ
มันก็ได้ของกิน
ลิ้นจี่พันจักรพรรดิ
ป้าดว่าเป็นใจกินแต่เราเอาไว้จ้ะ คือพันหยัง
เม็ดบักใหญ่นึง
คือว่ามันจะกินมันจะเอาไว้ผู้ชายเว้ยแต่จักรพรรดิไปละ
พันจักรพรรดิ
โอ้
พันจักรพรรดิเม็ดแน่เว้ย
เดี๋ยวเราไปงอเขาอีกบ่น้อย
นั่งไปงอเขาบ่น้องมัน
ไปเนาะ
บ่หวานมาไหนวะลิ้นจี่
ไม่หลายเนาะ
เฉพาะอีหลามันกินหน่อยเดียวมั้ง
มันแซ่บบ่
มันมีเนื้อ มันไม่เนื้อ
บ่แซ่บ
ไม่ไหน
หลายอยู่แต่ว่ามันบ่หวาน เนี่ยหลายบ่หวานถูกกล้วยเฮาบ่ได้หรอกนี่ครับกล้วยนี่มาตรฐาน ตอนนี้มีกล้วยกิน ยาวเลย
แต่ไม่ได้มือ มียาจะกินแหบอยู่แล้วมือ แล้วลงอกแล้วแล้วฉีดยาแล้วลงอกอ่ะ แล้วกินยาเลย มันมีของพ่อแสบแล้วสองมือกินยาจะได้ไปหาหมอเลยเอ๊ะ โอ้ย
กินโลย่ายไปห้องปิดกล่องที่นี่
ต้มน้ำค่ะแซ่บนะ
เอา เดี๋ยวขวดกินเหรอ
เอา ปิดกล้องแล้ว
พี่ละวะ
บอกล่าตัว ขอบคุณตัว
เดี๋ยวจะมาตื่น อีกจำหมักใหม่อยู่ว่า
กูเลยลืมว่าวางไหลหัว
กูเลยลืมแบบนี้
แล้วทีกินแซ่บอิ่มแล้วเด้อจ้า
อีน้องสมบ่อยู่
ยายสินกินแซ่บอิ่มแล้วเด้อจ้าเด้
อ่
อ
ขอบคุณหลายๆ
า
ขอบคุณหลายๆท่านผู้ชม
นี่เมียหลงลืมครับว่าเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมของช่องยายสิน กินแซบนะครับเด้อ วันนี้ครับเขากับแซบหลายอยู่ดอกกินหลายคนครับ
สู่อยู่ผู้เดียวมันหมู่สู่แล้ว
ขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการ
มีแต่หมู่ยอมแพ้แล้ว
เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ